เด้อค่ะเด้อพี่น้อง อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มื้อนี้ส้มพามาตำบักหุ่งค่ะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะบักหุ่งเฮาก็สับเรียบร้อยละค่ะ ค่ะวัตถุดิบเฮาก็มีบักหุ่งนี่แหละค่ะ ค่ะมีหอยใส่หอยเชอรี่ไปนำค่ะ โอ้แมงวันมาละค่ะพี่น้อง ค่ะมีหอยเชอรี่ มีถั่วฝักยาว มีมะเขือเทศ มะนาวนี่ค่ะ เครื่องปรุงก็มีปลาแดกนี่ค่ะ ปลาแดก น้ำปู แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ ผงชูรสค่ะ แล้วก็พริกแห้งค่ะ มีซ้ำนี่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ อยู่นำไร่นำสวนเฮาคือเก่าค่ะ วิธีการเฮ็ดบางพื้นที่บางจังหวัดก็อาจสิบ่คือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดวิธีนี้ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งค่ะ ง่ายๆค่ะ เอาเลยค่ะ ตำกันเลยค่ะ ค่ะตำพริกกันเลยค่ะ ตำพริกแห้ง โอ้เผ็ดเด้ค่ะ ค่ะใส่ถั่วผักฝักยาวเลยค่ะ มีดคมค่ะ ตำในจักหน่อยค่ะพี่น้อง ค่ะ เขือเทศเลยค่ะ มะเขือเทศใส่จักสองลูกนี่ค่ะ ตำบักหุ่งยามเที่ยงเนาะค่ะพี่น้อง กินกับข้าวปุ้นบัดนี้ อื้อ แซ่บคัก บักนาวไปเลยค่ะ นาวลูกใหญ่หนึ่งค่ะ บีบจักหน่อยค่ะ ใส่จักครึ่งลูกนี่ค่ะ น้ำตาลปี๊บเลยค่ะ นี่ค่ะ จักครึ่งช้อนค่ะ น้ำตาลปี๊บ ผงนัวค่ะ ใส่ไปเลย น้ำปูค่ะ น้ำปู นี่ค่ะ ใส่ประมาณนี้ หมดก็อยากเข้าโคก ปลาแดกเลยค่ะ ปลาแดกจักสองทัพพีใหญ่เลยค่ะ ขอละลายก่อนค่ะพี่น้องแป๊บเดียว นี่ค่ะ ละลายแล้วสีสิออกประมาณนี้ค่ะคำๆดำๆในจังหน่อย แต่ว่านัวค่ะค่ะซิมก่อนค่ะ อืมพอดีเลยค่ะ ใส่เส้นมะฮุ่งเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปเลย อืมหมดค่ะหมดเอาออก โอ้หมดอยากกินน้ำค่ะขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง ใส่ไปเลย หอยหัวหอยเนี่ยค่ะใส่ไปเลยค่ะ อืมหอมน้ำปูหอมปลาแดกห่วยๆเลย ตำจักหน่อยค่ะ ไปค่ะไปกินกันเลย มาเด้อค่ะเด้อสู่ขู่สู่คน นี่ค่ะ สีสันหน้าตาสิเป็นคำๆจังสีล่ะค่ะใส่น้ำปูเข้าไปหอมห่วยๆเลยค่ะนัวคักค่ะ มาค่ะมาค่ะกินน้ำกันไปกินเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้าส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะวันนี้พามากินตำเนี่ยค่ะ ตำบักหุ่งค่ะใส่หัวหอยเชอรี่พร้อมค่ะกินกับข้าวปุ้นเนี่ยค่ะ อืมแบบนัวๆเลยเด้อค่ะโอ้หมดก็อยากนำละค่ะพี่น้อง แบบนัวๆเลยค่ะก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสมเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้ามาค่ะ มากินน้ำกัน ผักเฮาก็มีหลายอย่างหลายแนวอยู่ค่ะมีผักอีเลิศค่ะ มันมีหมากกระถินมีผักขาค่ะน้อยนึงมีมะเขือ ค่ะมีมีซ้ำนี่แหละค่ะ อันมีแคบหมูพร้อมค่ะ มาค่ะมากินน้ำกันโอ้น้ำมันหลายคักเด้ค่ะพี่น้อง น้ำดำๆแบบนี้ค่ะ แต่นัวคักค่ะ นี่ค่ะซิมมันก่อน สุดยอดเลยค่ะ มือเนาะค่ะเนาะใส่มือเลย มาเด้อค่ะ น้ำนัวค่ะค่ะ ผักขานี่ค่ะเข้ากันค่ะ แซ่บคักค่ะ ดีเข้าตาเจ้าของซะเนาะค่ะ โอ้โอ้ถาดสีเรื่องอีกแล้วค่ะ ใส่ทั้งมือทั้งช้อนเนี่ยค่ะสดเอาเลย แซ่บจนบ่ปากบ่เว้าเลยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง อืม กินบ่สุภาพขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แซ่บคักค่ะ เผ็ดแซ่บคักค่ะ อืม หมากกระถินค่ะ ยุบเอาเลย ค่ะ คำใหญ่เลย อืม แซ่บคัก แคบหมูค่ะ หอมน้ำปูห่วยๆเลยค่ะ นัวคัก อืม ใบมะเขือยุบเอาเลยค่ะ ค่ะ อืม เพิ่มความเผ็ดด้วยค่ะ ยุบเอาเลยค่ะ อืม คำใหญ่เลยค่ะ เพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ โอ้ แมงวันมาแล้วค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยค่ะ อืม อืม นี่หมักมะละขี้นกครึ่งหนึ่งค่ะ เบิดค่ะบ่มีเลย ข้าวปุ้น นัวคักได้ค่ะน้ำมันเนี่ย สดเอาเลยค่ะ หัวหอยเชอรี่ ตำบักหุ่งเนาะค่ะพี่น้องกับข้าวปุ้นเข้ากันคัก อืม ค่ะ พริกแห้งค่ะมันเผ็ดขึ้นทีหลัง สดเอาเลยค่ะ อืม เผ็ดคักล่ะค่ะ นี่ค่ะ จุ่มมาเลยค่ะน้ำ สอนสดเอาเลยค่ะ เผ็ดแต่แซ่บค่ะ กินช่วงเที่ยงๆสิล่ะค่ะพี่น้อง ตำเผ็ดๆ แซ่บคัก สดจนน้ำสิเบิดค่ะ อีกจะคำค่ะพี่น้อง เผ็ดแห้งค่ะ ไปแล้วค่ะคำสุดท้าย นะคะ ไปแล้วค่ะเหลืออยู่น้อยหนึ่ง คลิปหน้าส้มซ่าพาแซ่บสิพามาแซ่บมานัวใหม่ค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ส้มซ่าพาแซ่บลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ